สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนมกราคมค่ะ เดือนแรกแห่งปีนะคะ กับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าอายคุปค่ะ ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านว่าในเดือนมกราคมนี้นะคะ งานของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมกราคมนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพซูขึ้นมาค่ะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในแง่ของการทำงานนะคะ เพราะว่าคนที่ทำงานประเภท import export หรือว่าซื้อขาย สินค้าที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศเนี่ยดูแล้วจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะนะคะแล้วยิ่งมีในเรื่องของการ ไปแสดงสินค้าต่างประเทศด้วยเนี่ยก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้ภาวะของการงานคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นนะคะ จะมีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นมานะคะ มาจากไหนนะคะ มาจากผู้ใหญ่เพศหญิงที่จะแนะนำในเรื่องของงานและความสำเร็จมาให้ แต่คุณก็มักจะค่อนข้างเครียดและมีความกดดันสูงเขาเรียกได้ว่าความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ พลังของเทพซูเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยนะคะ พบกับความสำเร็จได้ในที่สุดเขาเรียกว่าเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากค่ะ ผู้ใหญ่ก็จะเมตตานะคะ จะทำคิดจะลงทุนหรือจะทำค้าขายนะคะ อาจารย์มองว่าถ้าเป็นพวกสินค้าที่เกี่ยวพันกับบ้านเฟอร์นิเจอร์ออกแบบตกแต่งบ้านก็ถือว่าทำแล้วทำได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ หรือจะทำในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ก็ถือว่าดวงเปิดนะคะ ถ้าคิดจะไปลงทุนต่อยอดตรงนั้นก็สามารถทำได้ทันทีเลยนะคะ ภาวะจิตใจเป็นยังไงค่ะ เป็นลักษณะของการมองหาช่องทางอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ คิดอยากจะมีงานพิเศษอะไรเพิ่มเติมเสริมขึ้นมา ก็สามารถทำให้การเงินเนี่ยโชคลาภเนี่ย เฟื่องฟูขึ้นนะคะค่ะถ้าหากต้องการอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถกดรับฟังได้นะคะที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วกดโทรออกค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ